ก้าวไกลเนี่ยนะครับก็ เขาไม่ตอบโต้อะไรนะครับเพื่อพอจะมีการเอาเขาไปเทียบเคียงคุณทักษิณต่างๆนานาแต่ว่ากรณีของคุณทักษิณนะครับซึ่งก็ไปเชียงใหม่ด้วยเหมือนกันเนี่ยนะครับก็เป็นการไปเชียงใหม่ซึ่งเกิดขึ้นในสถานการณ์ที่มันมีมรสุมทางการเมืองหลายเรื่องเกิดขึ้นกับพรรคเพื่อไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นมรสุมเรื่องของข่าวลือเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีนะครับไม่ว่าจะเป็นมรสุมเรื่องของการที่คนในสังคมก็ยังจับผิดคุณทักษิณอยู่ว่าป่วยจริงป่วยไม่จริงนะครับมันสวนทางกันขณะที่ก้าวไกลเนี่ยเขามีกระแส fever เพราะคนรู้สึกว่าเขาโดนรังแกนะครับเขาโดนกลั่นแกล้งเขาโดนขู่ยุบพรรคเพราะว่าเขาชนะเลือกตั้งแล้วเขาไม่โกหกประชาชนประชาชนเนี่ยคิดแบบนี้ส่วนพรรคคู่แข่งคิดอย่างไรผมไม่ทราบนะครับแต่ว่าประชาชนเนี่ยเขามองก้าวไกลแบบนี้เมื่อประชาชนมองก้าวไกลแบบนี้เนี่ยรัฐบาลเนี่ยนะครับถูกมองอีกแบบหนึ่งรัฐบาลเนื่องนอกจากการถูกมองว่าตบัดสัตว์ถูกมองไม่ทำตามนโยบายต่างๆนานาแล้วเนี่ยก็มีหลายเรื่องซึ่งถูกมองล้วนแต่เป็นข่าวเชิงลบนะครับซึ่งมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะคุยกันแต่ขอไปดูก่อนว่าตอนนี้มีคน กดไลค์กี่คนนะครับกดแชร์กี่คนตอนนี้ก็มีท่านผู้ชมที่กดไลค์เรียบร้อยแล้วนะครับ 1,500 คนขอบคุณมากแต่ก็ยังมีประมาณ 1,400 คนที่ยังไม่ได้กดไลค์เพราะฉะนั้นฝากกลุ่ม 1,400 คนที่ยังไม่ได้กดไลค์ช่วยกดไลค์คลิปนี้นะครับกดแชร์คลิปนี้นิดนึงเพราะว่าย้ำอีกครั้งทุกครั้งที่ท่านกดไลค์ทุกครั้งที่ท่านกดแชร์ท่านจะเป็นเหมือน Echo เป็นเหมือนเสียงสะท้อนที่ทำให้อัลกอริทึมเนี่ยเห็นว่าคลิปนี้เนี่ยมี engagement มีคนดูมากขึ้นและมากขึ้นจนอัลกอริทึมเนี่ยจะโชว์คลิปนี้ให้คนเห็นผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆมันทุกครั้งที่ท่านกดไลค์ทุกครั้งที่ท่านกดแชร์นะครับทุกท่านที่ช่วยกันแสดงความเห็นเนี่ยนะครับ หรือกดติดตาม Facebook SiroteTalk หรือ YouTube SiroteTalk รวมทั้งเพจต่างๆที่ท่านดูอยู่เนี่ยนะครับมันจะช่วยเพิ่มการมองเห็นคลิปนี้นะครับแล้วเนื้อหาที่เป็นประโยชน์มันก็จะไปสู่คนกลุ่มต่างๆอย่างกว้างขวางมากขึ้นนะครับตอนนี้มี 1,500 นะครับที่กดไลค์เรียบ 1,600 นะครับที่กดไลค์เรียบร้อยแต่มีประมาณ 1,300 ยังไม่ได้กดนะครับขอบคุณมากๆทุกคนนะครับที่กดไลค์กันเข้ามานะครับแล้วก็กดแชร์กันเข้ามานะครับอย่าลืมว่าสนับสนุนโดยตรงได้ด้วยการสแกน QR Code นะครับหรือธนาคารกสิกรไทย 0072977068 นะครับรวมทั้ง YouTube Super Chat นะครับก็สนับสนุนได้ด้วยนะครับขณะที่ก้าวไกลเนี่ยนะครับเขาไม่ตอบโต้อะไรเกี่ยวข้องกับคุณทักษิณเลยนะครับคุณทักษิณกลับเชียงใหม่วันนี้นะครับกลับพูดเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเมืองเยอะไปหมดนะครับแล้วเป็นการพูดที่ผมไม่คิดว่าเป็นผลดีกับคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าต้องยอมรับก่อนนะครับว่า คุณทักษิณเนี่ยเป็นบุคคลทางการเมืองซึ่งมีทั้งคนรักและคนไม่รักอันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะครับเป็นเรื่องซึ่ง เป็นเรื่องซึ่งปฏิเสธไม่ได้ทุกคนนะครับที่ทำงานการเมืองมานานต้องเข้าใจสัจธรรมอย่างหนึ่งว่าทุกคนมีโอกาสจะมีคนรักและทุกคนมีโอกาสจะมีคนเกลียดยิ่งคนที่อยู่ในวงการการเมืองมานานมันจะมี2อย่างผสมกันอย่างที่1มีคนรักกับอย่างที่2มีคนเกลียดถ้ามีคนรักมากก็จะมีโอกาสมีคนเกลียดมากเพราะคนที่อยู่ในวงการการเมืองมานานมันจะต้องมีอะไรที่ขัดใจคนเป็นเรื่องธรรมดาแล้วเมื่อมีอะไรที่เป็นเรื่องขัดใจคนเนี่ยความไม่พอใจมันก็มีเพราะฉะนั้นคุณทักษิณเนี่ยอยู่ในแวดล้อมของพรรคเพื่อไทยซึ่งบอกให้คุณทักษิณเชื่อว่าไปไหนมาไหนคนรักคุณทักษิณเหมือนเดิมแต่คุณทักษิณไม่ได้อยู่ไทยมานานจนไม่รู้ว่าความรู้สึกนึกคิดของคนเปลี่ยนนะครับคนเคยรักคุณทักษิณวันนี้อาจจะไม่รักก็ได้คนเคยรู้สึกเป็นบวกคุณทักษิณวันนี้อาจจะรู้สึกเป็นลบเปลี่ยนไปก็ได้สิ่งนี้คุณทักษิณยังไม่เข้าใจเพราะห่างเมืองไทยเป็นนานและอยู่แวดล้อมด้วยคนที่ประจบสอพอนะครับมาตลอดเวลาเพราะคุณทักษิณยังอยู่ในโหมดของการคิดว่าถ้าคุณทักษิณพูดอะไรเนี่ยประชาชนจะเอออตามคุณทักษิณ นะครับ แล้วคุณทักษิณเนี่ยจะพูดทุกเรื่องไม่จบแบบนี้แล้วคุณทักษิณจะไม่เข้าใจว่ายิ่งคุณทักษิณพูดเยอะเพื่อไทยจะซวยคุณแพทองธารเนี่ยจะซวย หลักฐานที่เป็นหลักฐานของเรื่องนี้ว่าผมไม่ได้พูดโดยอคติ Clubhouse ของคุณทักษิณจำได้ไหมครับ ตอนแรกที่จัดเนี่ยคนดูเยอะแต่ยิ่งจัดไปยิ่งจัดไปเนี่ยคนดูยิ่งน้อยนะครับแล้วยิ่งจัดไปยิ่งจัดไปประเด็นที่เป็นข่าวก็ยิ่งแทบไม่มี ถ้าจำกันได้เนี่ยวันแรกๆคุณทักษิณจัด Clubhouse เนี่ยโอ้โหคนดูกันหมด นักข่าวดูนักวิชาการดูนักการเมืองดูอยากรู้ว่าคุณทักษิณพูดอะไรแต่พอจัดไปเข้าเดือนที่4เดือนที่5คนเริ่มรู้ว่าโอ้เหมือนเดิมเลย ซ้ำๆกันแน่กันแหนประยุทธ์กันแน่กันแหนประวิตร ด่ายูเครน กันแน่กันแหนม็อบเด็ก นะครับกันแน่กันแหนก้าวไกลว่ามี IO เยอะ จนในที่สุดก่อนเลือกตั้งจบด้วยการที่ให้คุณทักษิณเลิกจัดคลับเฮาส์ เพราะฉะนั้นนั่นแหละคือสัญลักษณ์ ว่าคนที่แวดล้อมคุณทักษิณอยู่และคุณทักษิณเองก็เคยผ่านห้วงเวลาที่มองกันออกว่าถ้าคุณทักษิณพูดเยอะคะแนนของพรรคเพื่อไทยมันหาย นั่นแหละคือความจริงไอ้การที่คุณทักษิณเลิกจัดคลับเฮาส์เนี่ยมันคือความจริงที่ถูกสะท้อนไปว่าพอก่อนยิ่งจัดยิ่งหาย วันนี้คุณทักษิณลืมไป นะครับว่ายิ่งจัดยิ่งหายนะครับ เพราะฉะนั้นคุณทักษิณก็แสดงความเห็นเยอะนะครับเรื่องปรับครม.เอายังไงปรับแล้วจะดีไหมนะครับเศรษฐกิจจะเป็นยังไงจะดีไหมต่างๆนานาแล้วยิ่งคุณทักษิณพูดเนี่ยคำถามแรกหรือความรู้สึกแรกที่คนจะเกิดขึ้นในใจคือไหนบอกว่าไม่ยุ่งการเมืองแล้วไง ไหนคุณแพทองธารบอกว่าพ่อกลับมาเพราะอยากจะเลี้ยงหลานไม่ใช่เหรอพ่อไม่ยุ่งเรื่องการเมืองแล้ว แต่ทุกวันนี้เดี๋ยวพ่อก็ไปเพื่อไทยเดี๋ยวพ่อก็ไปเจอกับคุณเศรษฐานายกไปกินข้าวแล้วมีธรรมนัสไปต้อนรับ มีอธิบดีไปต้อนรับมีรองผู้บัญชาการตำรวจไปต้อนรับมีนายกอบจ.ไปต้อนรับนะครับไม่มีตรงไหนเลยที่บอกพ่อไม่ยุ่งเรื่องการเมืองแต่ตอนก่อนกลับมาพ่อไม่ยุ่งเรื่องการเมืองพ่ออยากเลี้ยงหลานพ่อแก่แล้วพ่อคิดถึงหลานเป็นคนแก่ค่ะคิดถึงหลานค่ะ แล้วพอยิ่งคุณทักษิณพูดเรื่องการเมืองอย่างนี้เนี่ย สิ่งแรกที่คนคิดคืออ้าวแล้วเมื่อก่อนโกหกเรานี่ เห็นไหมครับปัญหาเรื่องตระบัดสัตย์เนี่ยมันกำลังกลายเป็นแบรนด์ขององคาพยพพรรคเพื่อไทยไปเรื่อยๆผมพูดเนี่ยไม่ได้กันแนะกันแหนไม่ได้ด้อยค่าด้วยนะผมพูดตามความเป็นจริง ตอนจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วคนก็ด่าเรื่องตระบัดสัตย์ นโยบายไม่ได้ทำตามที่พูดนะครับไอ้แจกเงินหมื่นเราจะให้ทุกคนก็เป็นให้บางคนนะครับ จะแจกทันทีก็ไม่ได้แจกทันทีนะครับเข้ามาปุ๊บจะแจกปั๊บกลายเป็นแจกสิ้นปี67เลือกตั้งไปแล้วปีครึ่งถึงแจกเพราะฉะนั้นในแง่การตั้งรัฐบาลก็ถูกมองว่าตระบัดสัตย์ในแง่นโยบายก็ถูกมองว่าตระบัดสัตย์แล้วพอคุณทักษิณกลับไทยมันก็ถูกมองด้วยเรื่องตระบัดสัตย์ ผมไม่ได้บอกเพื่อไทยตระบัดสัตย์นะครับอันนั้นคือการกล่าวหา ผมทำหน้าที่สื่อพูดไม่ได้ว่าใครตระบัดสัตย์หรือไม่ตระบัดสัตย์แต่ผมสามารถพูดได้ว่ามันมีมุมมองแบบนี้ในสังคมมุมมองที่มองว่าเพื่อไทยตระบัดสัตย์จัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วมุมมองที่มองว่าเพื่อไทยตระบัดสัตย์เรื่องนโยบายนะครับและมุมมองที่มองว่าคุณทักษิณและคนอื่นก็ตระบัดสัตย์เรื่องกลับมาไทยแล้วจะไม่ยุ่งการเมืองมันจะกลายเป็นแฮตทริกของการถูกมองเรื่องตระบัดสัตย์3โดเมน3ประเด็น นะครับ3 sphere นะครับของการถูกมองเรื่องตระบัดสัตย์ซึ่งไม่เป็นผลดีกับใครเลย ในแง่การเมือง นะครับสิ่งหนึ่งที่ประชาชนคาดหวังกับนักการเมืองมากที่สุดนะครับคือนักการเมืองอย่าโกหกประชาชน เพราะประชาชนเวลารักนักการเมืองเนี่ยประชาชนเขาบริสุทธิ์เพราะเชื่อว่านักการเมืองจะทำเรื่องต่างๆด้วยความซื่อสัตย์กับเขาเขาไม่คิดว่านักการเมืองจะกระล่อนจะหลอกเขา นะครับเพราะคุณทักษิณมาเชียงใหม่ อุ๊งอิ๊งยังไม่เป็นรัฐมนตรี ไหนบอกไม่ยุ่งการเมืองพูดได้หมดเลยใครจะเป็นรัฐมนตรีหรือไม่เป็น เงินเศรษฐกิจดิจิตอลเป็นไงอ๋อสิ้นปีเดี๋ยวเศรษฐกิจดีเพราะเงินดิจิตอลมา ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีเพราะไปห่วงธนาคารกันเยอะ ไม่ใช่เรื่องการเมืองครับ ที่ให้สัมภาษณ์ทั้งหมดในเรื่องการเมืองหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นยิ่งคุณทักษิณพูดเรื่องการเมืองเนี่ยภาพลักษณ์รัฐบาลจะยิ่งเสียหาย มากนะครับอย่างเดียวที่ต้องชมคุณทักษิณในวันนี้นะครับที่แกพูดแล้วดีก็คือนักข่าวเขาพยายามจะให้คุณทักษิณชนกับคุณพิธานะครับเขาเอาคำพูดคุณพิธา ที่ พูดเรื่องนะครับการแข่งขันในการเลือกตั้งนะครับที่นักข่าวเขาไปถามคุณพิธาว่า เนี่ยนะครับ มาเชียงใหม่เนี่ยมาแย่งซีนคุณทักษิณหรือเปล่า นะครับแล้วคุณพิธาก็ตอบว่า พรรคก้าวไกลได้คะแนนเสียงมาเป็นอันดับหนึ่งซึ่งพรรคก้าวไกลหรือพิธาไม่ได้พาดพิงถึงคุณทักษิณอะไรเลยนะครับไม่มีแต่นักข่าวเขาอยากเห็นคุณทักษิณกับพิธาปะทะกันสักแมตช์ นะครับคุณทักษิณเนี่ยตอบดี นะครับ พิธาวันที่ไปเชียงใหม่พูดเรื่องอื่นเยอะมากเลยนะครับนักข่าวที่อยากเห็นทักษิณปะทะพิธาหยิบมาคำเดียวคือพิธาบอกว่าก้าวไกลชนะอันดับหนึ่งในเชียงใหม่มองเรื่องนี้อย่างไรเนี่ยคืออยากเอาทักษิณกับพิธามาปะทะกันคุณทักษิณบอกว่าไม่เป็นไรครับ อันนี้เป็นคำตอบที่ดีของคุณทักษิณนะครับคุณทักษิณรู้ว่าคำถามนี้คือคำถามที่จะให้คุณทักษิณกับพิธาปะทะกัน นะครับสิ่งที่พิธาตอบเนี่ยเขาไม่ได้ตอบเพื่อชนคุณทักษิณเขาตอบตามข้อเท็จจริงว่าพรรคเขาเนี่ยมีสส7คนเขาต้องมา แต่เขาไม่ได้ตอบเพื่อบลัฟเพื่อไทยเขาไม่ได้ตอบเพื่อบลัฟคุณทักษิณ สังเกตไหมครับพอพิธาพูดเมื่อเรื่องนี้ว่าเขามีสส7คนเนี่ยเพื่อไทยไม่มีใครตอบโต้เขานายบ่งนายแบกก็ไม่กล้ามาตอบโต้เขาเพราะวิธีพูดของพิธามันเป็นแฟกต์ มันเป็นข้อเท็จจริงเขามีสส7คนเขาไม่ได้โม้ จะให้เขามีสส7คนแล้วบอกเขามีสส2คนเขาพูดไม่ได้เพราะเมื่อพิธาเขาไม่ได้โม้เขาพูดไปตามข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับ เขาก็ไม่ทำให้เกิดดราม่าระหว่างเขากับเพื่อไทย นะครับคุณทักษิณวันนี้ผมเชื่อว่าคุณทักษิณก็รู้ว่าเนี่ยนักข่าวถามประโยคนี้ พิธาบอกเขาได้อันดับหนึ่งคุณทักษิณมองยังไงอันนี้คือจะเอาทักษิณมาชนพิธาต้องชมคุณทักษิณนะครับคุณทักษิณบอกไม่เป็นไรครับ คำตอบแบบนี้ไม่ใช่สไตล์คุณทักษิณ คุณทักษิณในอดีต ต้องตอบโต้ต้องตอบปากต่อคำ เช่น เดี๋ยวมาดูกันรอบนี้ผมมาเอง รอบที่แล้ว ผมเผลอไปหน่อยผมประมาทไปหน่อยก้าวไกลได้ไป7เดี๋ยวคราวนี้ผมมาเองผมจะเอาเชียงใหม่ขึ้นถ้าเป็นคุณทักษิณเมื่อก่อนคุณทักษิณจะตอบแบบนี้แต่วันนี้คุณทักษิณตอบดีบอกไม่เป็นไรครับนะครับซึ่งมันช่วยผ่อนบรรยากาศของการเผชิญหน้าทางการเมืองกันได้ดีนะครับแต่ว่าโดยเรื่องอื่นที่คุณทักษิณตอบเป็นเรื่องซึ่งไม่ดีนะครับอุ๊งอิ๊งจะไม่เป็นรัฐมนตรีนะครับเศรษฐกิจจะดีขึ้นเพราะว่ารัฐบาลแจกตังค์แล้วนะครับ เรื่องของการปรับครม.ให้ไปถามคุณเศรษฐาว่าจะปรับครม.หรือไม่อย่างไรนะครับจะเดินสายหรือไม่อย่างไรเนี่ยเป็นเรื่องการตอบในเชิงการเมืองหมดนะครับแล้วก็ ไม่ค่อยเหมาะนะครับเท่าไหร่นะครับบรรยากาศในแง่ทิศทางข่าวเนี่ยมันจะสวนทางกันขณะที่ชัยธวัฒน์ก้าวไกลพิธาไปเนี่ยนะครับหลีกเลี่ยงประเด็นทางการเมืองพิธาชัยธวัฒน์ย้ำว่าไม่ได้มาเพื่อเช็คกระแสแต่มาเพราะว่ามีสสภาคเหนือตอนบนทุกจังหวัดเราก็เลยต้องมาเนี่ยนะครับ มันต่างกันเยอะนะครับก้าวไกลไปเนี่ยพูดเรื่องที่เขาเป็นตัวแทนประชาชนแต่รัฐบาลช่วงนี้มีแต่ข่าวแบบนี้ข่าวปรับครม.นะครับข่าวเรื่องแจกตังค์ดิจิตอลจะเดินหน้าได้ต่อหรือเปล่าเรื่องธกส.จะเอายังไงเรื่องธกส.นี่เป็นเรื่องใหญ่นะครับซึ่งพรุ่งนี้ผมจะมาคุยอย่างละเอียด นะครับว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องซึ่งเขย่าขวัญรัฐบาลได้มากกว่าที่คิดแต่อยากจะให้ท่านผู้ชมเห็นภาพรวมตรงนี้ก่อนว่าขณะที่รัฐบาลเนี่ยในแง่การเมืองเนี่ยตอนนี้เผชิญมรสุม 3-4 ข่าว ข่าวคุณทักษิณผมไม่ได้บอกว่าคุณทักษิณไม่ดีนะครับคำพูดนี้ไม่เคยมีมาจากปากผมบางคนไปบอกโอ้ยศิโรตม์เอาแต่ว่าเพื่อไทยทักษิณผมไม่เคยบอกว่าเพื่อไทยไม่ดีหรือทักษิณไม่ดีแต่ผมพูดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดีหรือไม่ดีเนี่ยเป็นมุมมองคนฟังผมไปพูดไม่ได้นะครับสื่อไปพูดว่าใครดีหรือไม่ดีไม่ได้สื่อบางช่องอาจจะทำได้ แต่ผมไม่เคยทำ นะครับแม้กระทั่งสื่อที่อยู่ในช่องเดียวที่ผมเคยอยู่ ผมก็ไม่เคยพูดว่าใครดีใครไม่ดีเพราะหน้าที่สื่อไปพูดอย่างนั้นไม่ได้แต่สื่อบางคนเขาไม่คิดว่าจรรยาบรรณสำคัญเขาก็จะตั้งตัวเป็นเทวดาพูดได้หมดคนนี้เลวคนนั้นชั่วคนนั้นโง่อีนั่นอีนี่ไอ้นั่นไอ้นี่ ไอ้ดับไฟด้วยการใช้น้ำยาถังน้ำยากำจัดปลวก นะครับนั่นนะคือคนที่เลยจรรยาบรรณของความเป็นสื่อสื่อว่าใครดีไม่ได้ว่าใครไม่ดีว่าใครโง่เขลาไม่ได้เต็มที่คือเราทำได้แค่นำเสนอข้อมูลให้ประชาชนฟังอย่างรอบด้านนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าเพื่อไทยดีไม่ดีทักษิณดีไม่ดีแต่ผมก็บอกพูดว่าเพื่อไทยและคุณทักษิณเผชิญมรสุม4ลูกตอนนี้1ลูกที่1คือเรื่องคุณทักษิณเอง คนไม่เชื่อว่าคุณทักษิณป่วยจริง คนเชื่อว่าแกล้งป่วย แล้วคนเชื่อว่าคุณแพทองธารเนี่ยเป็นคนที่สมรู้ร่วมคิดในการทำให้เกิด การที่พ่อเนี่ยไม่ได้ป่วยจริงแล้วไม่ต้องติดคุก ความเชื่อแบบนี้มันมีจริง นะครับแล้วเพื่อไทยแก้ไม่ได้ นะครับ2ก็คือเรื่องของการตระบัดสัตย์ยังแก้ไม่ตกต่อให้คุณทักษิณกลับมาก็ไม่สามารถแก้เรื่องการตระบัดสัตย์ของเพื่อไทยได้ภาพลักษณ์นี้มันแก้ไม่ได้ นะครับคุณทักษิณกลับมาไม่สามารถแก้เรื่องนี้ได้3นอกเหนือจากเรื่องตระบัดสัตย์คือเรื่องอะไรเรื่องไม่ทำตามนโยบาย นะครับนี่คือเรื่องที่3และ4นะครับก็คือเรื่องของการที่คุณทักษิณเนี่ยเข้ามาพูดเรื่องการเมืองมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่าลืมนะครับว่าคุณทักษิณเนี่ยเคยผ่านช่วงเวลาซึ่งคนไม่พอใจคุณทักษิณจนยอมให้มีการรัฐประหาร มาแล้วรัฐประหารซึ่งทุกคนไม่อยากเห็นแต่มันเคยมีช่วงเวลาบางช่วงที่สังคมไทยเนี่ยไม่ชอบคุณทักษิณมาก จนหน้ามืดตามัวไปสนับสนุนรัฐประหารหรือปล่อยให้ฐานยึดอำนาจมาแล้วเพราะ คนที่เคยไม่ชอบคุณทักษิณเนี่ยเขาไม่ได้หายไปนะครับ แล้วยิ่งคุณทักษิณพูด ข่าวของรัฐบาลจะกลายเป็นข่าวเชิงลบ มันแตกต่างกับก้าวไกล นะครับขณะที่เพื่อไทยโดนโจมตีว่าไม่ซื่อสัตย์ตระบัดสัตย์ก้าวไกลคุณจะไปโจมตีเขาเรื่องตระบัดสัตย์จะโจมตีเขาเรื่องอะไรครับ เขาประกาศกับประชาชนว่าเขาจะแก้112เขาก็ยืนยันคำพูดเขา จนเขาจะถูกยุบพรรคเพราะเรื่องนี้บางคนก็ด่าเขาว่าไอ้โง่ ไปสัญญากับประชาชนไว้แล้วมึงทำตามทำไม นะครับนายแบกนางแบกบางคนก็บอกไอ้พรรคก้าวไกลไอ้พรรคโง่มึงสัญญากับประชาชนแต่มึงไม่ต้องทำหรอกมึงเลิกไปเลยข้อนี้มึงทำทำไม นะครับก้าวไกลเขาบอกไม่ได้มันสัญญาไว้เขาก็ต้องทำเพราะฉะนั้นภาพก้าวไกลเนี่ยซื่อสัตย์ นะครับ ภาพก้าวไกลธนาธรมายุ่งอะไรกับก้าวไกลไหมนักข่าวสัมภาษณ์ธนาธรเรื่องก้าวไกลธนาธรไม่พูด ไม่เคยมีไม่เคยพูดว่าพิธาเก่งอย่างนั้นพิธาไม่มีธนาธรก็ไปดับไฟป่งไฟป่าอะไรไปไปทำคณะก้าวหน้าไปพูดเรื่องเลือกตั้งสวอะไรไปไม่เคยมาพูดว่าใครควรเป็นนายกในนามก้าวไกลไม่มีเลย ขณะที่คุณทักษิณพูดตลอด นะครับแล้วเรื่องนโยบาย ขณะที่เพื่อไทยถูกมองว่านโยบายเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆตามสถานการณ์ ก้าวไกลถูกมองว่านโยบายไหนเคยพูดรักษาคำพูด ทุกวันนี้ยังพูดเรื่องสวัสดิการผู้สูงอายุเหมือนเดิม ทุกวันนี้ยังพูดเรื่องค่าแรงเหมือนเดิมเพราะมันต่างกัน นะครับรัฐบาลมีข่าวเชิงลบ ที่คนของรัฐบาลเนี่ยช่วยกันสร้าง ขณะที่ก้าวไกลเนี่ยไม่มีข่าวเชิงลบ ที่เกิดจากการกระทำของเขาแต่อาจจะมีจากการที่เครือข่ายฝ่ายตรงข้ามเนี่ยโจมตีเขาเล่นงานเขาอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมครับ เหมือนกับเมื่อก่อนเนี่ยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชอดีตนายกท่านพูดว่าขนาดภูเขาทองยังมีหมาเยี่ยวรถนะครับ ถ้าภูเขาทองยังมีหมาเยี่ยวรถได้เนี่ยคนที่ทำความดีก็ถูกคนเลวคนชั่ว โจมตีด่าทอกระแนะกระแหนได้ มันก็เหมือนหมาเยี่ยวรถแค่นั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับคือความแตกต่างกันที่อยากให้ท่านผู้ชมเห็นภาพทางการเมืองวันนี้กันนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็มีผู้ชมหลากหลายนะครับมากขึ้นแล้วก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่า 1,700 คนกดไลค์คลิปนี้แต่ 1,600 คนยังไม่กดไลค์คลิปนี้นะครับดังนั้นก็ฝากด้วยนะครับหากท่านอยู่ในกลุ่ม 1,600 คนที่ยังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้นะครับผมขอความกรุณาให้ทุกท่านช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วก็ช่วยกันกดแชร์คลิปนี้เพราะทุกครั้งที่ท่านกดไลค์นะครับและทุกครั้งที่ท่านกดแชร์เนี่ยท่านจะได้ช่วยเพิ่มการมองเห็นคลิปนี้นะครับแล้วก็ยิ่งเพิ่มการมองเห็นเนื้อหาที่เป็นประโยชน์นะครับเสียงสะท้อนของประชาชนนะครับที่มาจากการพูดถึงการทำงานของรัฐบาลและฝ่ายค้านอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยมันก็จะกระจายไปอยู่ในกลุ่มต่างๆของสังคมให้มากขึ้น ทำให้คนในสังคมตาสว่างมากขึ้น นะครับ จาก เมฆหมอกและอวิชชาของการหลอกลวงของพรรคการเมืองนะครับของสื่อซึ่งรับใช้พรรคการเมือง ของคนที่อ้างตัวเองเป็นสื่อแต่จริงๆแล้วเนี่ยรับงานนักการเมืองได้ผลประโยชน์ต่างๆ กระเป๋า Hermes นะครับ คอนโดหัวหิน นะครับ รองเท้ากุชชี่ต่างๆนานาซึ่งผมไม่มีความรู้ว่าแต่อันคือยี่ห้ออะไร Y นะครับ บางคนทุกสิ้นปีรอรับไวน์จากนักการเมืองแล้วแต่ละขวดโอ้โหราคาแพงๆนะครับ ผมเป็นคนมีคนดูเยอะ ผมได้ของพวกนี้แต่ในสุดคนที่ให้ผมเนี่ยเขารู้ว่าผมไม่สนใจ นะครับผมได้มาผมก็ให้คนอื่นแต่คนบางประเภทเนี่ยคนดูน้อยแต่แสดงออกเยอะว่าอยากได้ นะครับแล้วก็ใช้การแสดงออกแบบนี้ไปเป็นช่องทางในการทำมาหากิน เพราะฉะนั้น ถ้าท่านคิดว่าการทำหน้าที่ผมมีประโยชน์นะครับช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับช่วยกันกดแชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็ นอกเหนือจากกดไลค์คลิปนี้นะครับใน Facebook กับ YouTube นะครับ ก็คือการกดแชร์นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับถ้าดูใน Facebook ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนใน Facebook นะครับถ้าดูใน YouTube ก็กดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube นะครับด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าทำอยู่ก็กดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับรวมทั้งสนับสนุนโดยตรงได้นะครับที่ธนาคารกสิกรไทย สแกน QR code ที่มุมซ้ายล่างทุกคนจะเห็นเหมือนกันหมดนะครับหรือถ้าสแกนไม่สะดวกนะครับก็โอนโดยตรงที่ธนาคารกสิกรไทยนะครับเลขบัญชี 0072977068 นะครับธนาคารกสิกรไทย 77068 ท่านผู้ชมก็สามารถจะสนับสนุนผมโดยตรงได้นะครับด้วยการสนับสนุนทางเลขบัญชีหรือว่ามาทางช่อง Super Chat นะครับสนับสนุนมาทาง YouTube Super Chat ก็ได้วันนี้ก็มีหลายท่านสนับสนุนเข้ามานะครับต้องขอบคุณอีกครั้งคุณวาเลนไทน์นะครับคุณแม่วุ้นคุณนาวินครับคุณนิติพลแจกกิฟต์ให้กับเพื่อนๆคุณอุ๋งคุณน้องกุ๊กกิ๊กคุณนิพนธ์แจกกิฟต์3รอบขอบคุณมากคุณ AABB คุณวิมลแดงคุณศิโรตม์วันนี้ยังไม่เห็นคุณรัชดากับคุณธนกันเลยนะครับยังไม่เห็นแกเลยนะฮะ ไม่รู้หายไปไหนกันนะครับและนี่คือเรื่องของการเมืองฝั่ง ก้าวไกลและเพื่อไทยในวันนี้นะครับที่เล่าให้ทุกท่านฟังกันแล้วก็ย้ำอีกครั้งนึงครับว่าท่านที่ต้องการสนับสนุนผมอย่างเป็นประจำก็สนับสนุนได้ด้วยการสแกน QR code นะครับเข้ามาที่สนับสนุนได้ด้วยการสมัครสมาชิกรายเดือนนะครับขอโทษนะครับพูดผิดนะครับเข้ามาที่หน้าแรกของ YouTube นะครับไปตรงคำว่า Membership นะครับก็สามารถสนับสนุนได้นะครับรายเดือนก็ด้อมหมูปิ้งเดือนละ35 บาทก็ได้ด้อมเนื้อปิ้งเดือนละ65 บาทก็ได้นะครับด้อมผักผลไม้เดือนละ80 บาทก็ได้นะครับด้อมเนื้อวากิวเดือนละ100 บาทก็ได้นะครับด้อมปลาทอดเดือนละ150 บาทก็ได้ด้อมหมูกรอบเดือนละ250 บาทก็ได้นะครับแต่ละด้อมความแตกต่างคือ จำนวนการสนับสนุนที่ท่านจะสนับสนุนผมเท่านั้นเองนะครับถ้าเป็นด้อมหมูปิ้งก็เท่ากับเดือนละ35ก็วันละ1บาทนะครับถ้าด้อมเนื้อปิ้ง65 บาทต่อเดือนก็เท่ากับวันละ2บาท20 สตางค์นะครับถ้าด้อมผักผลไม้80 บาทต่อเดือนก็เท่ากับวันละ2บาท60 สตางค์มันนิดเดียวเองนะครับ2บาทกว่าๆเองนะครับถ้าเป็นด้อมเนื้อวากิว100 บาทต่อเดือนก็วันละ3บาท30 สตางค์นะครับถ้าเป็นด้อมปลาทอด150 บาทต่อเดือนก็วันละ5บาทนะครับถ้าเป็นด้อมหมูกรอบเดือนละ250ก็เท่ากับ วันละ8บาทกับอีก10 สตางค์เพราะฉะนั้นเต็มที่คือท่านสะสมผมวันละ8บาทพูดง่ายๆนะครับ ถูกกว่าน้ำเปล่า